เบอร์พญามังกรเจ้าเศรษฐีทำไมถึงเรียกพญามังกรเจ้าเศรษฐีเพราะเบอร์นี้ประกอบด้วยเลข ที่มีคุณสมบัติอยู่4ประการเรียงติดกันเลยนะประการแรกเปิดมา65เป็นเลขเจ้าทรัพย์เจ้าปัญญาทำให้ได้เงินก้อนกันเลย ไม่รู้ล่ะใครอ่ะที่ทำธุรกิจหรือว่า จะลักษณะประกอบอาชีพหรือมีวิถีชีวิตอย่างไรถ้าเน้นการได้เงินได้ทองเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำใช้เบอร์นี้นะ เงินน้อยไม่ใช้นะแต่ใช้เบอร์นี้ต้องเน้นรับเงินก้อน2เลข52เนี่ยที่ตามมาเนี่ยเพราะ65และ52เป็นเลขแห่งความมีเสน่ห์ยวนใจ ใครอ่ะที่อยากมีเสน่ห์แรงๆอ่ะใช้เบอร์นี้พลังเสน่ห์จะประจุแรงมาก เลขตามมาคือเลข24ซึ่งเป็นเลขแห่งการเจรจาแล้วได้เงินได้ทองหลายๆคนเนี่ยตามตำรานะเรียกว่าเลขสาริกาลิ้นทองคำ คือพูดไปแล้วอ่ะ น้ำเสียงคำพูดคำจานะ มันช่างเย้ายวนใจมันช่างมีความรู้สึกว่าพูดแล้วเนี่ยคนคล้อยตามได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยการมีเลขสาริกาลิ้นทองคำอยู่นี้นะเป็นองค์ประกอบนะ ข้อที่2ที่ทำให้ได้เงินก้อนจากการพูดการเจรจา เลขนี้อ่ะพูดเจรจาแล้วเนี่ยจะต้องเป็นวาจาสิทธิ์เพราะเลขตามมาคือเลข49เป็นเลขที่พูดคำไหนได้คำนั้น คือคู่แรกอ่ะ เลข24เป็นเลขสาริกาลิ้นทองคำคือพูดแล้วสนอ โหจับใจคนใช่ไหมแต่เลข49ซึ่งตามมาเป็นเลขวาจาสิทธิ์วาจาประกาศิตคือพูดแล้วได้แบบที่เราอะพูดเลย ดังนั้นมันจึงเป็นเลขที่วิเศษเหลือเกิน มันเป็นเลขที่ทำให้มังกรเบอร์นี้เนี่ยเป็นมังกรเจ้าเศรษฐีก็คือมีเงินเป็นทองไหลมาเทมาเพราะว่าการพูดการเจรจานั้นนะมีอำนาจแล้วก็มีเสน่ห์ในคราวเดียวกันแน่นอนเลขชุดต่อมาเลขที่เป็นพญามังกร978นะมันคือเลขที่มีคุณลักษณะของการมีเงินมีทองมีความสำเร็จพร้อมกับอำนาจบารมีเลขนี้นะ จากสถิตินะ ใครนะที่ใช้แล้วเนี่ย ทำธุรกิจกับคนคุยเรื่องเงินทองกับคนน่ะคนมักจะเอาเงินเอาทองมาให้อ่ะแล้วก็เคารพด้วย คือมีอำนาจมีบารมีกับคนที่เอาเงินเอาทองมาให้ด้วยมันเป็นเลขพิเศษมันจึงเป็นเลขที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็มังกรเจ้าเศรษฐีมันเป็นมังกรที่มีเงินแล้วก็รวยเลขต่อมาเราสังเกตดูมีเลข86 86มันเป็นเลขแห่งความมีเสน่ห์เย้ายวนใจถ้าหากว่าหลายๆคนไม่รู้จะกลัวแต่ถ้าใครรู้จริงจะรู้ว่า86นั้นน่ะมันเป็นเลขที่ได้เงินได้ทองจากการมีเสน่ห์เย้ายวนใจและการทำให้ผู้คนนั้นน่ะเขาอ่ะมีความรู้สึกลุ่มหลงพิศวาสได้ง่ายอ่ะดังนั้นใครที่ทำธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องกับการที่ทำให้ผู้คนน่ะเขา ติดใจทุกรูปแบบเลยนะใช้คำว่าติดใจกันแล้วแต่มันมีตั้งแต่อาหารบันเทิงสินค้าทั้งหมดเลยอะถ้าทำให้คนติดใจได้ใช้เลข86คนจะติดใจแล้วกลับมาซื้อกลับมาเอาเงินเอาทองมาให้หรือถ้ามองในแง่ของเสน่ห์ส่วนตัวก็เป็นเลขที่เสน่ห์เย้ายวนใจสุดๆใครที่ใช้เลข86แล้วเนี่ยคนน่ะที่เราอะตั้งใจมุ่งหวังหรือว่าคนที่เจอเราอะเขาอาจจะคิดถึง แบบบางทีแค่เดินสวนกันคนแปลกหน้าเดินสวนกันนี่หันเหลียวมองจนคอเคล็ดเลยนะนี่คืออานุภาพของเลข86จบปิดท้ายด้วยเลข62ซึ่งเป็นเลขที่ผู้ครอบครองจะมีทั้งเงินเก็บ สะสมนะเงินลงทุนได้ดอกผลแล้วก็เงินใช้จ่ายเฉพาะหน้าก็ดีด้วยดังนั้นจึงเป็นเลขสมบูรณ์แบบพญามังกรเจ้าเศรษฐีเบอร์นี้จะมีผู้ครอบครองเพียงคนเดียว